ดมะระขี้นก
อืม
ขมแท้เนาะ
เออ ขม
<laughs> ขมเป็นยาเนาะแม่เนาะ
ผู้บ่มัก ผู้บ่มักก็กินบ่ได้
อืมมะเม่า
เออ เอาแม่เอาไปกินส้ม
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ
อ่อนดีดี
อืม
อ่อน เอามาห้าโลนี่เหลือส่ำนี้เด้อ
มาจ่ายตลาดกับคุณครูฮอตเพิ่นมาซื้อหมากกระเจี๊ยบไปกินแก้วอิหยังผักติ้วบ่แม่
แม่น
บ่ ผักสะบง
อิหยัง
ผักใบสมมงแหม
ผักสะมง
อ๋อใบส้มโมอืมเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกิน
ใส่แกงเฮ็ดเป็นส้ม ใส่ต้มปลาก็ได้
อืม โอ้
ที่ห่อ
ใส่
เอาเอาเอา
กับแหนมเนือง
แกงเฮ็ดแกง
รสส้ม
นี่แหม
หยัง
นี่บ่
ที่ห่อกับแหนมเนืองน่ะ
อ๋อตลาดตลาดอิหยังก่อแม่นี่
ไทยสิริสารบ้านงัวของ
ตลาดไทยสิริสัน บ้านงัวของ มันจังจังของเหรอ
เออซื้อเลย
มันเคียนบ่ดี
เอาอันนี้สองมา
<laughs>
บ่มาจากบาทนี่
อิหยัง
ห้าบาท
ห้าบาทเท่านั้นเอาเก้าบาท
อ๋อ เอาไปหยังจะไปเฮ็ดหยังกิน
เออ เอาเบิดโลดลูกหั้นน่ะซาวห้า
เก้าบาท
ซาวห้า
เก้าบาท
<laughs> จะแม่นต่อเป็น
เก็บต่อเป็นเนาะ
จากการ
<laughs>
จักว่าลูกว่าหลานอิหยังดอก
อืม
อิหยังนี่กระเจี๊ยบ
บักกระเจี๊ยบอืม
กระเจี๊ยบเขียวเนาะนี่เนาะเขาเอิ้น
แม่นกระเจี๊ยบเขียวเนาะ
อันเท่าใดซั่นแม่นี่กระเจี๊ยบนี่
สิบบาท
สิบบาท
อ๋อสี่มัด
ถึงอันละหนึ่ง
จะเอาจะเอาจักมัด
เก้าบาท
เอาห้ามัด
ห้ามัดห้าสิบอันนั้นยี่สิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้าอืมบักเมา อันนี้ผู้ใดกินได้นี่ประโยชน์เยอะ
คนเป็นเบาหวานเขาเจ้ามักซื้อไปกิน อันนี้คือกันนี่
คนเป็นเบาหวานเขาให้กินนี่
เออนั่นล่ะ
อัน อันนี้เขาเจ้าก็ซื้อไปกิน
เอาถุงมาเอาถุงใหญ่มาใส่ได้แม่
ถุงใหญ่
<laughs>